เราไปเที่ยวกันแล้วก็ไปเจอนักปั่นจักรยานที่ปั่นจักรยานเพื่อ การออกกำลังทำให้ร่างกายแข็งแรงไปดูว่านักปั่นเหล่านี้เป็นอย่างไร
นี่คือนักปั่นจักรยานมืออาชีพจริงๆครับ
นึกว่าใครโอ้ยเจออีกแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยมืออาชีพมากเลยนะฮะ
นึกว่าใคร
โน่นนะครับ ที่กำลังปั่นจักรยานขึ้นมาเป็นนักปั่นอาวุโสนะครับ ทุกท่านนี่คือเกษียณจากการทำงานแล้ว ก็มาปั่นจักรยานออกกำลังนะฮะ โอ้ถือว่าสุดยอดมากๆเลย สุดยอดจริงๆสำหรับนักปั่นในวัยดึกนะครับสุดยอดมากนะทุกท่านที่เกษียณแล้วก็มาปั่นจักรยานกัน ออกกำลังครับโน่นกำลังมาอีก4 คันนี่ครับตามหลังมานะฮะสุดยอดจริงๆ โอ้โหเก่งมากเลยนักปั่น4 ท่าน เก่งมากครับ โอ้สุดยอดเลยนักปั่นที่เป็นนักปั่นอาวุโสนะครับที่มาท่องเที่ยวกันที่เขาใหญ่นี่ท่านเหล่านี้ที่ปั่นจักรยานขึ้นมานี่เนินสูงมากเลยอ่ะ สุดยอดครับสุดยอด เยี่ยมมากตอนที่โบกมือครับ ครับ ครับสุดยอดมากเลยโอ้นักปั่นระดับนี้นี่หายากนะครับ นี่ออกกำลัง
เดียวครับ
ครับก็ไปเรื่อยๆครับคือเที่ยวไปแล้วก็ทำไป
ทำไหนก็พักผ่อน
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวส่งไปดูในเขาขออนุญาตถ่ายแล้วเดี๋ยวไปลงYouTube เขานะคะ
นะครับ
ครับผม
สุดยอดสุดยอดครับ
ครับ
นี่ไปดูได้เลยครับ